คุณกำลังเหนื่อย คุณก็แค่หยุดพัก แต่ไม่ต้องหยุดเดิน ชีวิตไม่ได้ต้องการให้คุณเก่งทุกวัน ขอแค่ให้คุณไม่ยอมแพ้เท่านั้นเอง วันที่มันแย่ๆ มันไม่ได้แปลว่าชีวิตมันแย่ทั้งหมด วันพรุ่งนี้เรายังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ วันนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง แต่ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้มันจะไม่ดีขึ้น ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย ทุกคนเคยผิดพลาด ทุกคนเคยล้มเหลว แต่คนที่เขาสำเร็จคือคนที่เขากล้าที่จะลุกขึ้นมาใหม่ ชีวิตมันไม่ใช่การแข่งขันกับใคร เราไม่ต้องเร็วที่สุด ขอแค่เรายังเดินต่อไป ช้าแค่ไหนก็ไม่สำคัญ เรายังไม่หยุด จำไว้นะว่าคุณผ่านเรื่องแย่ๆมาครั้งแล้วครั้งเล่า หลายครั้ง แล้วครั้งนี้ก็เหมือนกัน คุณจะผ่านมันไปได้อยู่แล้ว พรุ่งนี้มันจะเป็นวันใหม่ วันนี้มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบที่สุด แต่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ชีวิตมันยังมีอะไรดีๆ รอเราอยู่ อย่ายอมแพ้กับมันนะ ถ้าคุณกำลัง